ของกรุงโซลที่เกาหลีใต้
ค่ะ
มันสลดเหลือเกิน
อา
เหตุการณ์มันเกิดเมื่อคืนนี้เองตอนที่หลายคนกำลัง
เออ ใช่
ค่ะ
นอนหลับกันอยู่และหลายคนที่ตื่นมาเช้านี้ก็คงจะตกใจว่าเฮ้ยวันนี้ทุกหน้าข่าวทุกสื่อโซเชียลมีแต่การแชร์เรื่องนี้หลายคนก็คงสงสัยมันเกิดอะไรขึ้นคนเขาจะต้องไปกันขนาดนี้เลยเหรอ
อืม โอ้โหคือเหมือนที่ที่คุณขวัญถาม
ค่ะ
อืม
ว่าทำไมต้องไปคือด้วยความที่หลายปีที่ผ่านมาเราอยู่กับโควิด
อืม
อา
เกาหลีใต้ก็เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้มีการจัดงานใดๆแต่พอฮาโลวีนปีนี้ทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายไป
อืม ทุกอย่างผ่อนคลายแล้ว
อืม
คนก็ไปเที่ยวกันรวมทั้งชาวต่างชาติก็ไปเที่ยวกันย่านนี้คืออิแทวอนที่กรุงโซลของเกาหลีใต้
ค่ะ
อา
เมื่อคืนนี้คนไปเป็นแสนนะครับ
ค่ะ
โอ้โฮ
ทั้งคนเกาหลีใต้เองทั้งคนต่างชาติเอง
อืม
อิแทวอนจะเป็นย่านร้านอาหารร้านค้าช้อปปิ้งเป็นตรอกเล็กๆแล้วก็ขึ้นเนินไปมันจะเป็นแบบหลายๆซอยและไปรวมกันอยู่ตรงกลาง
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคุณนึกภาพว่ามันแคบ
อืม
มันแค่นี้นี่
พอความที่มันแคบแล้วคนมันเยอะเป็นจำนวนมากพอมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะหนีมันจะเดินจะหาช่องในการที่จะออกมามันแทบไม่ได้เลยนะ
อ่า อ่า ถูกต้อง
ค่ะบวกกับแอลกอฮอล์ด้วย
นะครับ
เพราะว่าเหตุที่เกิดเนี่ย
อืม
มันเกิดในช่วงแบบดึกมากแล้ว ช่วงแบบเที่ยงคืนแล้ว
ฉลองเลยอะ
คนกำลังดื่มกินกันปาร์ตี้กันบางส่วนก็ก็เมาแล้วว่านั้นเถอะ
ใช่ ค่ะ
เออ
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้พอคนเข้าไปกำลังปาร์ตี้กันเป็นแสนคนใช่ไหมมันมีจุดหนึ่งลักษณะคือคุณผู้ชมดูนะมันเป็นภาพที่คนกำลังแบบพยายามจะเบียดเสียดกันคือเดินไม่ได้ไหลไปตามคลื่นมนุษย์
อืม ค่ะ ถูกต้อง
มันมีจังหวะหนึ่งที่มีคนล้มพอคนล้มปุ๊บมันมีความแตกตื่นเกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
อา
หลังจากนั้นคนที่อยู่ในความตกใจก็พยายามจะเบียดเพื่อหาทางออก
ทั้งวิ่งทั้งดัน
อ่าสุดท้ายมันกลายเป็นทับกันทับกันเหยียบกันเหยียบกันจนคนขาดอากาศหาย
ค่ะ